มันเผ็ดกินบ่ได้บ่ต้องซอง
What are we doing?
เอาบ่มันเผ็ดเด้
And be quiet.
มันเผ็ด มันสิถึกตา เอาแม่
Hi, Timmy.
เอาบ่
Uh, nice to
เออ นั่นละมึง
Yeah, he's listening.
เออ
Brand
เออ เผ็ดบาดนี้
my accessories.
เฮ้ย
Hey,
เฮ้ย เผ็ดบ่
long time no see.
พอจะกินนะมันเผ็ด มันเผ็ด เอากินน้ำ
What are you doing here? I thought the store no return policy.
And three.
สิกินอีกบ่ได้เด้
Have you seen Duke? I got it back.
เผ็ดเผ็ดมันจะเอ้ย
Forty
ไหน
buses and then
ดำเงินดำทองกินหลังอาหารมื้อสุดท้ายไม่ใช่ดำเงินกินหลังอาหารมื้อสุดท้ายมา
Woody, me,
กินหลังอาหารมื้อแรกค่ะ
this greatest of man.
แล้วก็ กินหลังอาหารมื้อสุดท้ายถ้าเกิดว่ากินมาแล้วสองรอบ
Duke.
เอาอีกบ่เอาอีกบ่เอาบ่เอาบ่
What brings you?
เอาเอาเอา
Need your help. Gabby Gabby has his toy and my sheep.
เบิ้ง เอาบ่
Really? Go.
มาแม่มาแม่
Those are my girls. What were you doing?
มา